สวัสดีค่ะ สำหรับคลิปนี้ย่าใหญ่ก็จะมา ทำกลอนแปลสองภาษาอีกเรื่องหนึ่งนะคะ แต่รอบนี้จะเป็นการ แต่ง ฝั่งที่เป็นภาษาไทยก่อน เราแต่งกลอนเป็นภาษาไทยก่อน แล้วค่อยทำเป็น ภาษาอังกฤษ นะคะ ครั้งที่แล้วเรามีภาษาอังกฤษ เราเรานั่งคิดเป็นภาษาอังกฤษก่อน และถึงจะมาแปลเป็นภาษาไทย คราวนี้เราจะย้อน ย้อนกลับนะคะดูซิว่า อะไรจะง่ายกว่ากัน นะแน่นอนการแต่งกลอนไทยมัน ย่อมง่ายกว่านะคะแต่การที่จะ แปลกลับมาเป็นภาษาอังกฤษเนี่ยนะคะมันก็จะต้องมีขั้นตอนในการที่จะ cross check กันนะคะให้ดี นะลองมาดูซิว่าย่าทำยังไงนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ สำหรับเรื่องนี้ย่าตั้งชื่อเรื่องว่า Who's That One นะคะใครคนนั้น ออ พอเราตั้งชื่อเรื่องแล้วเราก็ จินตนาการไป นะจินตนาการออกเป็น กลอนแปดนะ ก็ได้ประมาณนี้ เธอคนนั้นบอกกับฉันว่าน่ารัก ผูกสมัครใส่ใจไปใส่ใจไป คู่ทุกที่ คุยทุกเรื่องทั้งสั้นยาวดีไม่ดี พร้อมยินดีหรือร้องไห้ไปด้วยกัน ต่างช่วยเหลือเมื่อยามทุกข์สนุกด้วย ความร่ำรวยยากจนบนเธอฉัน เมื่อมีฉันย่อมมีเธอตราบปัจจุบัน ร่วมสร้างฝันยึดมั่นธรรมนำชีวี อันนี้เป็นส่วนของภาษาไทยนะคะ เสร็จแล้ว ขั้นตอนต่อไปย่าทำอย่างไรอ๋อ ย่าก็ทำอย่างนี้ เอาทีละบรรทัดเลย นะคะ ทีละวรรค นะคะทีละวรรคแล้วก็ใส่ translation app ลงไปเนี่ยไปที่ translation ปุ๊บ นะคะ ก็จะได้ผลออกมานะคะพอเข้า translation ก็จะมีเขาก็จะได้ออกมาเป็น she told me ใช่ไหม นะคะ อย่างนี้นะคะนี่คือขั้นตอนก็ ใช้ translation app ออกมาได้เป็นตัวสีดำนะคะ ได้เป็นตัวสีดำนี้ she told me she was cute นะคะ การทำเช่นนี้จะทำให้เราได้ตัวศัพท์นะคะได้ศัพท์ ช่วยช่วยช่วยหาศัพท์ให้เรานะคะอ่าเราได้ตัวสีดำมาทั้งหมด นะคะ ย่าได้ตัวสีดำมาทั้งหมดแล้ว ทั้งหมดก็จะมี แปด บรรทัดใช่ไหมก็ได้มา พอได้ตัวสีดำมาปั๊บเนี่ย ย่าก็มาดู เอ๊ะ she told me she was cute มันไม่น่าจะตรงตามที่เราบอกว่าเธอคนนั้นบอกกับฉันว่าน่ารักใช่ไหมอันนี้มันบอกว่าหล่อน she told me หล่อนบอกกับฉันว่าหล่อนน่ารัก ไม่ใช่แล้วนะคะไม่ใช่ meaning ไม่ได้เพราะฉะนั้นก็เลยต้องมาปรับเปลี่ยนว่าเป็น that person told me ชายคนแอบุคคลคนนั้นนะคะเคยบอกเราว่านะเคยบอกฉันว่า I was cute นะคะอันนี้อาจจะต้องใส่เครื่องหมาย quotation mark ขึ้นหน่อยนะคะได้เป็นแบบนี้นะคะในทำนองเดียวกันก็ทำทุกทุกบรรทัดออกมานะคะออกมานะคะเป็นสีแดงเนี่ยจากสีดำนะคะก็มาปรับเป็นสีแดงนะปรับเป็นสีแดง ซึ่งคนที่จะมาปรับได้ก็จะต้องมีความรู้ด้านภาษาอังกฤษนิดหนึ่งนะคะว่าแปลออกมาแล้วมันไม่ได้ความหมายหรือได้ความหมายไม่ตรงกับ meaning ที่เราอยากจะได้ เราก็จะต้องปรับเปลี่ยนโดยการหาศัพท์ใหม่นะคะให้มาแทนที่นะคะอย่างเช่นบทต่อแอร์วรรคต่อมาอย่างเงี้ยเขาใช้ tie up tie คือผูกอ่า sign up ทำเหมือนมีสัญญาณกันอะไรอย่างเงี้ยสัญญากัน pay attention โอเคนะคะ two couples โอเค couple เนี่ยเป็นคู่ ก็พอได้อะไรเงี้ยแต่แปลออกมาแล้วไม่ไม่น่าได้ meaning ที่ไพเราะย่าก็เปลี่ยนหมดเลย เป็น still harmonious ก็คือมีแปลแล้วเนี่ย มันแปลว่าความสามัคคีกลมเกลียวกัน ใช่ไหมคะ เราจะต้อง harmonious in duo duo du duo นะคือให้เป็นคู่กันตลอดนะคะเป็นคู่ duo เนี่ยนะคะ everywhere นะคือเราจะไปไปไหนไปด้วยกันนะคะกลมกลืนกันแล้วเป็นคู่กันตลอดเวลานะคะอันนี้ก็จะได้ meaning ที่มากกว่านะคะหรือในทำนองเดียวกัน talk about everything short long good bad อ่ามันฟังดูไม่ไพเราะนะคะย่าก็เปลี่ยนเป็น everything in short or long good or bad we share นะทุกอย่างไม่ว่าจะสั้นยาวดีหรือเลว เราก็จะแบ่งปันกันแชร์กันนะคะทำไปอย่างนี้นะคะอ้าวย่ากลัวเสียเวลาพอจากนั้น พอได้ตัวสีแดงมาแล้วนะคะ ได้ตัวสีแดงมาแล้ว ยังไม่พอใจอีก ไม่พอใจยังไง เราจะต้องเช็คอีก เช็คว่าตัวสีแดงเนี่ย นะคะ ใช้ translation app ย้อนกลับไปเช็คอีก นี่ ทาบลงไปแล้วก็คลิกขวานะคะ ใช้ translation ให้ได้คำแปลออกมาใหม่ ย้อนกลับมาอีก คนคนนั้นนี่ คนคนนั้นบอกฉันว่าฉันน่ารัก ตรงไหมคะ เริ่มตรงแล้ว เห็นไหม อย่างเงี้ย นะคะ อันนี้ยังคงกลมกลืนกันในคู่ทุกที่นะคะ ที่เป็นคู่ทุกที่ นะคะ ทุกอย่างในระยะสั้นหรือยาวดีหรือไม่ดีเราแบ่งปัน อ่า ก็ พอได้ใกล้เคียงอะไรเงี้ย นะคะ อันนี้ก็เป็น double check กัน นะคะ โดยใช้ translation app ในการที่จะ ช่วย เช็คความหมายนะคะ กลับไปกลับมา เพราะฉะนั้นก็จะทำให้เรา ได้สองภาษา นะคะ เพราะฉะนั้นการแปลหรือจะทำงานที่เป็นสองภาษาก็ไม่ยากในทำนองเดียวกัน เราสามารถเอาไป apply ใช้ได้นะคะ อันนี้เราก็จะได้ งาน งานอะไรฮะ งานแปลที่เป็น อ๋อ ลืมบอกว่าการหาคำภาษาอังกฤษเนี่ย มันจะต้องให้ได้มีคำคล้องจอง แล้วก็จะต้องมีสัมผัสนอกสัมผัสในนะคะ ให้เหมือนภาษาไทยด้วย เพราะฉะนั้น ต้อง มีความรู้ภาษาอังกฤษค่อนข้าง ดีนะคะ เนี่ยเหมือนอย่าง that person told me I was cute นะคะ เราใช้ still นะ เพราะฉะนั้นย่าก็ยังคงต้องใช้ต้องหาคำมา แม้มันจะ meaning ไม่ได้ตรงนักนะคะ แต่ว่าเราจะต้องให้มีเกิดสัมผัสนอกและสัมผัสในนะคะ uh, everywhere we share นะคะ พอ we share แล้วเราก็ we are fair ใช่ป่ะ คือ fair ก็สอดคล้อง อ่า คล้อง คล้องจองกับ share อ่ะ แบบนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ย จะ เราจะไม่ลืมกฎเกณฑ์ที่เป็นกลอนแปดนะคะ เพราะฉะนั้นมันจะยากตรงนี้นะคะ ที่จะต้องหาคำมาให้เกิดสัมผัสนอกและสัมผัสใน นะคะ โอเคค่ะ สำหรับ Who's that one ก็ จะได้ ตัวที่เป็นภาษาอังกฤษมาจาก กลอนไทย กลอนบทนี้นะคะ สองบทนี้นะคะ มาเป็น อ่า เป็นภาษาอังกฤษ ทีนี้ อยากเห็นภาษาอังกฤษก็จะต้องเป็นไงฮะลบ ลบสิ่งที่ไม่ต้องการออกนะคะก็จะได้เป็นบทภาษาอังกฤษล้วนๆนะคะที่มีความหมายใกล้เคียงกับภาษาไทยที่เราทำไว้นะคะ ก็แค่นี้ค่ะนะคะไม่ยากใช่ไหมคะ ไม่ยากนิดเดียวแต่มียากเยอะตรงที่ต้องหาคำที่มีเสียงคล้องจองให้เป็นค่ะสำหรับวันนี้ก็เอามาฝากนะคะในการทำกลอนแปดสองภาษานะคะให้ได้นำไปใช้กันนะคะสำหรับวันนี้ ก็กลับมาเห็นหน้ากันแป๊บหนึ่งก่อนที่จะจากกันไปนะคะย่าก็นำเรื่องให้ปวดหัวมามาฝาก <laughs> ไม่ปวดหัว แต่ก็จะได้ได้อะไรอะได้ผลงานแปลกๆ ที่สามารถทำได้นะคะ ถ้าเกิดไอ้ตัวสัมผัสเนี่ย ถ้าเกิดเรามีความรู้มากๆขึ้นอะไรเงี้ย เราก็พยายามหาอะไรที่มันคล้องจอง everywhere we share นะคะ fair ลองหาดูนะสนุกดีค่ะสำหรับวันนี้ย่าขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ